มันอะไรกันครับเนี่ย กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมหัวฟู แล้ววันนี้เราก็อยู่ในรายการแบบนี้ก็ได้หรอนะครับผมห่างหายกันไปนานเลยในรายการ แบบนี้ก็ได้หรอนะครับนั่นแหละ นะครับผมวันนี้เราจะมาดูหาดูคลิปวิดีโอที่มันสนุกสนุกหรืออาจจะไม่สนุกหรืออาจจะไม่มีอะไรเลยเราก็จะมาดูกันนะครับผมโอเค เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเด้อ ไป โอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็อยู่ในเพจ TikTok นะครับเป็นที่แบบเขาแบบเป็นแอป เป็นอะไรนะที่มันจะ อย่างเงี้ย นี่มันแคปชั่นนะครับนี่มันสติกเกอร์อะไรกันครับเนี่ยนะครับผม เพจ TikTok นะ โอเคเราไปดูกันเลยนะครับผมจะปิดเสียงไว้นะครับเผื่อจะติดลิขสิทธิ์ ฮะ เห็นไหม เปิดเสียงสักหน่อยก็ได้ อุ้ย ว้าว มันอย่างหลอนเมื่อกี้นี่แบบอย่างหลอนนะครับ น่ากลัวมากนี้ลองทำตาม มันอะไรกันครับเนี่ย เอา เอ้ย จุฬาสิปาร์ค เฮ้ย โคตรเฟี้ยว จากกายริงกาตุ้ง อ้าว อะไรครับเนี่ย ฮะ คืออะไร โดเรมอน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่คือโดมิตะ โอ้เชี่ยชิซุกะ เหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้อ่ะ ทำตาเข้มๆนะครับแล้วก็ ผ่อนคลาย อะไร นี่ทีเล็ก โอลีชีต คนนี้ก็เดี๋ยวคิดได้คือกัน นะครับ มัฟ เหี้ยอะไรเนี่ อ่าฮะ เออ นี่คืออะไร อ่าฮะ เฮ้ย
ปัง
โคตรเฟี้ยว อ่ะอันนี้คือแบบ วู เฮ้ย อ่าฮะ เฮ้ย อันนี้หน้าผีนะ อันนี้น่ากลัวอันนี้ทำตาม เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยทำไมเป็นแบบอย่างนี้ โอ้ อันนี้คืออะไร ปุ๊บ เฮ้ยคนแคบอ่ะ ปึ๊บ อ่าฮะ วับ วับ อันนี้ลองด้วยลองบ้างนะครับ ว้าว อุ้ยโคตรเท่ นารูโตะ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เอาใหม่ปุ๊บ เอาใหม่ ปุ๊บปุ๊บ <laughs> เอาใหม่เอา อะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้นะครับ หาดูคุณยายคนนี้เฮ้ย มันเฮ็ดได้จังไดวะหาความเอ้ย จับจังซี่ปั๊บ เอาจับว่าติด เฮ็ดจังไดล่ะบัด นี่ อ่าฮะ อะไร เฮ้ยอันนี้โคตรเจ๋งอันนี้โคตรเฟี้ยว อันนี้เขาท่าอันนี้เกือบเหมือนกัน เฮ้ย หมวกฟาง เฮ้ย เอาเรื่อง อ่ะฮะ โอ้นี่คือคางเบี้ยวอยู่แล้วนะ ใช่ไหม คางยาว อ่ะฮะ What the fuck เออหวีน ที่ไหมนะ ปึ๊บ เฮ้ย อ่าฮะ อ่าฮะ อันนี้คางยาว เฮ้ย What the fuck โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ แบบนี้ก็ได้หรอในคลิปวิดีโอในวันนี้เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าเล่นอะไรนะผมก็ไม่รู้นะครับคุณเรียกว่าอะไรวะ <laughs> โอเคเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับบ๊ายบายเย้